สถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนของจังหวัดนครพนมครับ ก่อนที่จะมีการจัดตั้งนปยสสองสี่ การลักลอบนำเข้าถือว่ามีความรุนแรงสูงขึ้นและต่อเนื่องครับ จนกระทั่งเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณาอนุมัติแนวทางการจัดตั้งนปยสสองสี่และสามห้าขึ้น สถานการณ์การลักลอบนำเข้าในพื้นที่จังหวัดนครพนมถือว่าลดลงมากครับ อย่างไรก็ดียังตรวจพบว่ายังมีการลักลอบนำเข้าได้บางส่วนครับ ทั้งนี้ก็ด้วยเหตุปัจจัยหลายๆประการครับ ที่สำคัญก็คือ ในพื้นที่ของสปป.ลาวเองมีเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดจำนวน สิบเอ็ด เครือข่ายหลักครับ มีหมู่บ้านพักยาเสพติดตามแนวชายแดนของสปป.ลาวคือบริเวณแขวงคำม่วน ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม แห่งครับ ตามลำแม่น้ำโขง มีเกาะดอนที่ใช้เป็นแหล่งพักยาเสพติดจำนวน แปด ดอนครับ ในพื้นที่ของ ฝั่งไทยเองตามแนวชายแดนของจังหวัดนครพนมครับ มีจุดเพ่งเล็งที่ลักลอบนำเข้ายาเสพติดทั้งหมด หกสิบห้า จุดครับ แยกเป็นในพื้นที่อำเภอบ้านแพง สิบสาม จุด ท่าอุเทน ยี่สิบแปด อำเภอเมือง สี่ จุด และท่าพนม ยี่สิบ จุดครับ มีเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนของจังหวัดนครพนม สิบห้า เครือข่ายหลักครับ เส้นทางลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ตอนใน แปด เส้นทางหลัก แล้วก็มีเส้นทางรองอีกเป็นจำนวนมากครับ ภารกิจของนปยสสองสี่ทำหน้าที่ในการวางแผนอำนวยการประสานงานในเรื่องการสกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาเสพติด การปราบปรามเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติด การบำบัดและการสร้างชุมชนเข้มแข็ง รวมทั้งการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านครับ การจัดเฉพาะกิจประกอบไปด้วย ส่วนอำนวยการ ซึ่งส่วนปฏิบัติหลักก็คือกองทัพภาคที่สองครับ ส่วนสกัดกั้น หน่วยกำลังหลักคือกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีครับ ส่วนปราบปรามขยายผลประกอบไปด้วยตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม และตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับ ส่วนป้องกันจะเป็นจังหวัดนครพนม และก็ สาธารณสุขจังหวัดนครพนมครับ การปฏิบัติแนวความคิดในการปฏิบัติได้ยึดถือเจตนารมณ์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ ที่ต้องการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ลดลงให้ได้ภายในหนึ่งปีครับ แล้วก็กรอบระยะเวลาเร่งรัดคือสามเดือน แล้วก็ให้ชุมชนเป็นศูนย์รวมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดครับ แล้วก็ยึดเจตนารมณ์ของท่านเลขาปปส เน้นสกัดกั้นปราบปรามบำบัด แล้วก็สร้างชุมชนเข้มแข็ง ซึ่งจะต้องดำเนินการไปพร้อมๆกันอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนของท่านผู้บัญชาการนปยสสองสี่ท่านแม่ทัพภาคที่สองก็เน้นในเรื่องของการทำให้พื้นที่ปลอดจากการนำเข้าทำลายเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติด ลดจำนวนผู้ป่วยจิตเวชและสร้างชุมชนเข้มแข็งครับ กลยุทธ์ในการปฏิบัติหน่วยได้กำหนดพื้นที่ให้ชัดเจนขึ้น แล้วก็วางแผนการใช้กำลังหน่วยให้สอดคล้องกับพื้นที่แต่ละพื้นที่ โดยในพื้นที่สปป.ลาวคือแขวงคำม่วน เรากำหนดให้เป็นพื้นที่ทางลึกครับ พื้นที่ตรงนี้เราเน้นการใช้งานด้านการข่าวในการปฏิบัติครับ พื้นที่ตามลำแม่น้ำโขงเรากำหนดให้เป็นพื้นที่ระวังป้องกัน ใช้กำลังจากนรขเขตนครพนม และตำรวจน้ำครับ พื้นที่ทางบกตามแนวชายแดนกำหนดให้เป็นพื้นที่ปฏิบัติการหลัก ใช้กำลังจากร้อยเฉพาะกิจทหารพรานร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนและร้อยรอกองกำลังครับ พื้นที่ที่ถัดจากแนวชายแดนเข้าไปเรากำหนดให้เป็นพื้นที่ส่วนหลังใช้กำลังจากตำรวจภูธรเน้นการตั้งจุดตรวจจุดสกัดครับ การปฏิบัติที่สำคัญครับแยกแต่ละมาตรการดังนี้ครับ ในมาตรการสกัดกั้นมีการลาดตระเวนทางน้ำสี่สิบครั้ง ซุ่มเฝ้าตรวจ สี่พัน ครั้งเศษครับ มีการลาดตระเวนด้วยจักรยานยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ครั้งเศษลาดตระเวนด้วยการเดินเท้า สามพันแปดร้อย ครั้งเศษครับ ตั้งจุดตรวจด่านตรวจ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครั้งเศษครับ มีการตรวจค้นสถานประกอบการที่เป็นไปรษณีย์แล้วก็รับส่งพัสดุภัณฑ์ครับสามสิบสามจุด มาตรการปราบปรามครับ มีการ ปิดล้อมตรวจค้นสองร้อยหกสิบสี่ครั้ง ในจำนวนนี้เป็นการจับกุมสองร้อยสี่สิบสี่ครั้ง จับกุมผู้ต้องหาไปแล้วสามร้อยเจ็ดสิบสี่คนครับ ตรวจยึดของกลางที่สำคัญเป็นยาบ้าห้าล้านเจ็ดแสนเม็ดเศษครับ แล้วก็เฮโรอีน เก้าจุดแปด กิโลกรัมกัญชาสามร้อยสามกิโลกรัมครับ นอกจากนั้นประสานกับตำรวจปราบปรามยาเสพติดติดตามเข้าไปจับกุมในพื้นที่ตอนในเนี่ยสามสิบหกครั้งครับ จับกุมผู้ต้องหาได้หกสิบเอ็ดคนตรวจยึดของกลางยาบ้าไปแล้วห้าสิบแปดล้านเม็ดครับแล้วก็เฮโรอีนเก้าสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ มาตรการตรวจยึดทรัพย์สินเรามีการตรวจยึดทรัพย์สินไปหนึ่งครั้งครับ ในพื้นที่อำเภอท่าอุเทนยึดทรัพย์สินไปสิบสามรายการรวมยี่สิบล้านบาทครับ มาตรการบำบัดรักษาเราร่วมประชุมกับจังหวัดนครพนมสาธารณสุขจังหวัดนครพนมครับ ในการประชุมวางแผนเพื่อนำผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษา ซึ่งจะดำเนินการในเร็ววันนี้ครับ ตรงนี้สาธารณสุขจังหวัดนครพนมได้รับงบประมาณมาสามล้านบาทเศษครับจากปปสครับ แล้วก็จะนำเข้าบำบัดในสถานพยาบาลคือโรงพยาบาลโรงพยาบาลมินิธัญรักษ์ห้าแห่งครับ รุ่นแรกเนี่ยจะเข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบคนใช้เวลาประมาณสามเดือนครับ มีการจัดวิทยากรไปให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่อสมครับซึ่งเข้าอบรมในเรื่องการไปดูแลผู้ป่วยจิตเวชกิจกรรมนี้ดำเนินการในพื้นที่ของอำเภอบ้านแพงครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากครับ จัดเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารไปช่วยควบคุมตัวบุคคลคุ้มคลั่งครับส่งเข้ารับการบำบัดรักษาครับ ในมาตรการบูรณาการครับอบรมให้ความรู้ชาวบ้านในหมู่บ้านเป้าหมายยาเสพติดครับ มาตรการสุดท้ายเป็นมาตรการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านเราใช้กลไกชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาวครับซึ่งมีทุกจังหวัด แล้วก็กลไกของ จี บี ซี จังหวัดแขวงกลไกของ บี แอล โอ ครับ โดยมีการจัดกิจกรรมอย่างเช่นเป็นกิจกรรม พื้นที่ที่เป็นจุดเพ่งเล็งในการส่งออกยาเสพติดและนำเข้ายาเสพติดทั้งในฝั่งสปป.ลาวและก็ฝั่งไทยครับ ผมขออนุญาตนำเรียนเพื่อกรุณาทราบแต่เพียงเท่านี้ครับ